ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในแดนสยาม มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อคำแก้ว เธอมีผิวพรรณสีเข้มเหมือนไม้จันทน์ ใบหน้าไม่หวานเหมือนสาวงามทั่วไป แต่ดวงตาคู่ใหญ่ของเธอเปล่งประกายด้วยความเมตตาและความกล้าหาญ ชาวบ้านมักเรียกเธอว่า คำแก้วตัวดำ และบางคนก็หัวเราะเยาะผิวพรรณของเธอ โดยไม่เคยมองเห็นหัวใจอันงดงามของเธอ คำแก้วเติบโตในครอบครัวยากจน เธอช่วยพ่อแม่ทำนาและดูแลน้องๆ อย่างไม่เคยบ่น แม้จะถูกเพื่อนบ้านล้อเลียน แต่เธอก็ยิ้มรับและกล่าวว่า ผิวพรรณเป็นเพียงเปลือก หัวใจต่างหากที่กำหนดตัวตน คำพูดของเธอทำให้หลายคนเริ่มสงสัยในตัวเธอ แต่ก็ยังไม่มีใครเห็นคุณค่าที่แท้จริง วันหนึ่ง หมู่บ้านประสบภัยแล้งรุนแรง แม่น้ำแห้งขอด พืชพันธุ์ไม่เติบโต ชาวบ้านเดือดร้อนและหวาดกลัว พวกเขานำของเซ่นไหว้ไปบูชาเทวรูปที่วัดเก่าแก่ แต่ก็ไม่มีวี่แววของฝน คำแก้วเห็นความทุกข์ของทุกคน เธอตัดสินใจเดินทางไปยังป่าเขาลึก เพื่อค้นหาน้ำทิพย์แห่งชีวิต ซึ่งตำนานเล่าว่าซ่อนอยู่ในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ระหว่างทาง คำแก้วเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เธอต้องข้ามสะพานไม้ผุพังที่ทอดข้ามเหวลึก เผชิญหน้ากับงูยักษ์ที่ขวางทาง และอดทนต่อพายุฝนที่โมโหมกระหน่ำ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง เธอผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ เมื่อถึงถ้ำศักดิ์สิทธิ์ คำแก้วพบหินก้อนใหญ่ขวางทางเข้า เธอสังเกตเห็นจารึกโบราณที่บอกว่า เฉพาะผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะผ่านไปได้ คำแก้วนั่งสมาธิและรำลึกถึงความรักที่เธอมีต่อครอบครัวและชาวบ้าน หินก้อนนั้นค่อยๆ เคลื่อนออก เผยให้เห็นน้ำพุใสสะอาดที่เปล่งแสงระยิบระยับ ราวกับเพชร คำแก้วตักน้ำทิพย์ใส่ตะเกียงใบเล็ก และรีบนำกลับไปยังหมู่บ้าน เมื่อเธอเทน้ำลงสู่แม่น้ำแห้งขอด ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แม่น้ำกลับมามีน้ำใสไหลริน พืชพันธุ์ผลิดอกออกผล ชาวบ้านพากันดีใจและถามว่าเธอทำได้อย่างไร คำแก้วเพียงยิ้มและกล่าวว่า หัวใจที่มุ่งมั่นและรักผู้อื่น ย่อมมีพลังยิ่งใหญ่ ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเลิกตัดสินคำแก้วจากผิวพรรณ พวกเขาเรียกเธอว่า คำแก้วหัวใจเพชร และยกย่องเธอเป็นวีรสตรีของหมู่บ้าน ตำนานของเธอถูกกล่าวขานต่อไป ถึงความงามที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ในหัวใจที่เปี่ยมด้วยความดีงามและความกล้าหาญ หลังจากที่คำแก้วนำน้ำทิพย์แห่งชีวิตมาชุบชีวิตหมู่บ้านให้กลับมาสดชื่น ชื่อเสียงของเธอดังกระชอนไปถึงเมืองหลวง แม้ชาวบ้านจะยกย่องเธอว่า คำแก้วหัวใจเพชร แต่ก็ยังมีบางคนที่อิจฉาความดีของเธอ โดยเฉพาะนางจันฉาย สาวงามแห่งเมืองหลวงที่ขึ้นชื่อเรื่องผิวพรรณผุดผาดและความเย่อหยิ่ง เธอไม่พอใจที่คำแก้วตัวดำได้รับความสนใจมากกว่า จึงวางแผนจะท้าทายคำแก้ว เพื่อพิสูจน์ว่าเธอคู่ควรกับเป็นวีรสตรีที่แท้จริง วันหนึ่ง ข่าวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วราชอาณาจักรว่า มงกุฎดวงดาว สมบัติศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ที่ปกป้องแผ่นดินจากภัยพิบัติ ถูกขโมยไปโดยพ่อมดแห่งเงามืด ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในปราสาทร้างบนยอดเขาเมฆหมอก หากไม่มีมงกุฎนี้ ภัยพิบัติจะครอบงำแผ่นดิน ฝนจะกลายเป็นพิษ และพืชผลจะเหี่ยวเฉาตาย กษัตริย์จึงประกาศว่าผู้ใดนำมงกุฎกลับคืนมาได้ จะได้รับรางวัลใหญ่และเกียรติยศสูงสุด นางจันฉายอาสาเดินทางไปทวงคืนมงกุฎ โดยหวังใช้โอกาสนี้สร้างชื่อเสียงให้ตนเอง เธอเชิญคำแก้วไปด้วย โดยแสร้งเป็นมิตร แต่แอบวางแผนให้คำแก้วต้องเผชิญอันตราย เพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นผู้คว้าชัย คำแก้วรู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมของนางจันฉาย แต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง เธอตกลงเดินทางไปด้วย โดยกล่าวว่า หากมงกุฎนี้ช่วยแผ่นดินได้ ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันกลับคืนมา ทั้งสองเริ่มการเดินทางสู่ปราสาทร้างบนยอดเขาเมฆหมอก เส้นทางเต็มไปด้วยอันตราย มีทั้งป่าหนาที่ย่ำเข้าไปแล้วหลงทางได้ง่าย และสัตว์ร้ายที่ซ่อนอยู่ในเงามืด นางจันฉายพยายามทิ้งคำแก้วไว้ข้างหลังหลายครั้ง เช่นการชี้ทางผิด หรือแอบผลักก้อนหินให้กลิ้งลงมาขวางทาง แต่คำแก้วใช้สติปัญญาและความกล้าหาญฝ่าฟันไปได้ทุกครั้ง เธอยังช่วยนางจันฉายเมื่อเธอติดอยู่ในบึงโคลนด้วย โดยไม่ถือโทษโกรธ เมื่อทั้งสองมาถึงปราสาทร้าง พ่อมดแห่งเงามืดปรากฏตัว เขาหัวเราะเยาะและกล่าวว่า มงกุฎดวงดาวจะมอบให้เฉพาะผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ และกล้าที่จะเผชิญความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาสร้างภาพมายาให้ทั้งสองเห็นสิ่งที่ตัวเองกลัวที่สุด นางจันฉายเห็นภาพตัวเองสูญเสียความงาม และถูกชาวเมืองเยาะเย้ย เธอตื่นตระหนกและวิ่งหนีออกจากปราสาท แต่คำแก้วเห็นภาพครอบครัวและชาวบ้านทุกข์ทรมานจากภัยพิบัติ เธอกลั้นใจเผชิญหน้ากับความกลัว โดยนึกถึงความรักที่เธอมีต่อผู้อื่น คำแก้วก้าวเข้าไปในห้องลับของปราสาท ที่ซึ่งมงกุฎดวงดาววางอยู่บนแท่นศักดิ์สิทธิ์ เธอต้องตอบปริศนาสุดท้ายของพ่อมด อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกนี้ คำแก้วตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ความรักและความเมตตาคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะมันทำให้เรากล้าทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน พ่อมดประทับใจในคำตอบ และยอมมอบมงกุฎให้เธอ พร้อมกล่าวว่า เจ้ามีหัวใจที่เปล่งแสงดังดวงดาว คำแก้วนำมงกุฎดวงดาวกลับสู่ราชสำนัก กษัตริย์และชาวเมืองต่างสรรเสริญในความกล้าหาญของเธอ ส่วนนางจันฉายที่หนีกลับมาก่อนหน้านั้นรู้สึกละอายใจ เธอขอโทษคำแก้ว และสัญญาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น คำแก้วยิ้มและกล่าวว่า ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ หากใจพร้อมที่จะเรียนรู้
หลังจากที่คำแก้วนำมงกุฎดวงดาวกลับคืนสู่ราชสำนัก ชื่อเสียงของเธอดังก้องไปทั่วทั้งแผ่นดินสยาม ชาวเมืองต่างยกย่องเธอไม่เพียงเพราะความกล้าหาญ แต่ยังเพราะความเมตตาที่เธอแสดงต่อนางจันฉาย แม้ว่านางจะเคยวางแผนร้ายต่อเธอ อย่างไรก็ตาม ความสงบสุขในแผ่นดินไม่ได้ยั่งยืนนาน เมื่อภัยคุกคามใหม่ปรากฏขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่คำแก้วกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่หมู่บ้าน เธอได้ยินข่าวลือถึง เงามืดแห่งความแตกแยก ที่เริ่มครอบงำผู้คนในราชอาณาจักร เงามืดนี้ไม่ใช่พ่อมดหรือสัตว์ร้าย แต่เป็นพลังลึกลับที่ทำให้ผู้คนเริ่มทะเลาะเบาะแว้ง แบ่งพรรคแบ่งฝ่าย และสูญเสียความไว้วางใจต่อกัน ชาวบ้านในหมู่บ้านของคำแก้วเริ่มขัดแย้งกันเรื่องการแบ่งน้ำจากแม่น้ำที่เธอเคยชุบชีวิตไว้ แม้แต่นางจันฉาย ซึ่งพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ถูกชาวเมืองบางกลุ่ม กล่าวหาว่าไม่คู่ควรกับการให้อภัย คำแก้วรู้สึกหนักใจเมื่อเห็นความแตกแยกนี้ เธอตัดสินใจเดินทางไปยัง วิหารแห่งแสงสว่าง ซึ่งตามตำนานเล่าขานว่า เป็นสถานที่ที่เก็บรักษาตะเกียงแห่งความสามัคคีไว้ ตะเกียงนี้มีพลังในการรวมใจผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว แต่การเดินทางไปยังวิหารนั้นไม่ง่าย เพราะต้องผ่านหุบเขาแห่งเงาสะท้อน ที่จะเผยด้านมืดในจิตใจของผู้ที่ก้าวเข้าไป และหลายคนที่พยายามไปถึงวิหารไม่เคยกลับออกมา คำแก้วชวนนางจันฉายให้ร่วมเดินทางไปด้วย โดยหวังว่านี่จะเป็นโอกาสให้นางพิสูจน์ตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่น นางจันฉายลังเล เพราะกลัวว่าจะถูกเงาสะท้อนในหุบเขานั้น ตัดสินความผิดในอดีตของเธอ แต่คำแก้วกล่าวปลอบใจว่า อดีตเป็นเพียงบทเรียน อนาคตขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกทำในวันนี้ นางจันฉายจึงตกลงร่วมทางด้วยใจที่มุ่งมั่น ระหว่างทางสู่หุบเขาแห่งเงาสะท้อน ทั้งสองต้องเผชิญกับภาพลวงตาที่เกิดจากเงามืดในใจของตนเอง คำแก้วเห็นภาพตัวเองถูกชาวบ้านเยาะเย้ยเรื่องผิวพรรณและฐานะ เธอเกือบยอมจำนนต่อความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่แล้วก็นึกถึงความรักที่ครอบครัวและชาวบ้านมีให้ เธอจึงก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจ ส่วนนางจันฉายเห็นภาพตัวเองถูกปฏิเสธจากทุกคน เพราะความเย่อหยิ่งในอดีต เธอร่ำไห้และเกือบถอยกลับ แต่คำแก้วยื่นมือมาช่วยและกล่าวว่า เจ้าได้เลือกทางใหม่แล้ว อย่าปล่อยให้อดีตฉุดรั้งเจ้าไว้ ทั้งสองจับมือกันและฝ่าฟันภาพลวงตานั้นไปได้ เมื่อถึงวิหารแห่งแสงสว่าง พวกเธอพบตะเกียงที่วางอยู่บนแท่นศิลา แต่มีจารึกโบราณระบุว่า ตะเกียงนี้จะสว่างได้ก็ต่อเมื่อสองหัวใจที่เคยแตกแยก ยอมรวมเป็นหนึ่งเดียว คำแก้วและนางจันฉายตระหนักว่า นี่คือบททดสอบสุดท้าย นางจันฉายสารภาพถึงความอิจฉาและความผิดที่เธอเคยทำต่อคำแก้ว และขอโทษจากใจจริง คำแก้วกอดนางและกล่าวว่า การให้อภัยคือพลังที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เมื่อทั้งสองจับมือกัน ตะเกียงแห่งความสามัคคีก็สว่างไสวด้วยแสงสีทองอันอบอุ่น ทั้งสองนำตะเกียงกลับไปยังเมืองหลวงและหมู่บ้านต่างๆ แสงจากตะเกียงทำให้ผู้คนเริ่มมองเห็นความดีในกันและกัน ความขัดแย้งค่อยๆจางหายไป ชาวบ้านที่เคยแบ่งฝ่ายเริ่มช่วยเหลือกันเหมือนในอดีต แม้แต่กษัตริย์ก็ทรงยกย่องคำแก้วและนางจันฉาย ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของการให้อภัยและความสามัคคี หลังจากที่คำแก้วและนางจันฉายนำตะเกียงแห่งความสามัคคีกลับคืนสู่แผ่นดิน ความสงบสุขและความรักก็แผ่ขยายไปทั่วราชอาณาจักรสยาม ชาวบ้านต่างช่วยเหลือกันและกัน หมู่บ้านที่เคยแตกแยกกลับกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง คำแก้วกลายเป็นที่รักของทุกคน ส่วนนางจันฉายก็ได้รับการยอมรับในฐานะผู้ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อผู้อื่น อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของคำแก้วยังไม่จบลงง่ายๆ เมื่อโชคชะตานำเธอสู่บททดสอบครั้งใหม่ วันหนึ่ง ขณะที่คำแก้วกำลังสอนเด็กๆในหมู่บ้าน เกี่ยวกับความเมตตาและความกล้าหาญ เธอได้รับจดหมายจากกษัตริย์แห่งสยาม จดหมายระบุว่าในดินแดนไกลโพ้นทางทิศเหนือ มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านดาวเหนือ ที่กำลังเผชิญกับวิกฤต ชาวบ้านที่นั่นสูญเสียความหวัง เนื่องจากต้นไม้แห่งแสง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองและความเชื่อมั่นนั้น ได้เหี่ยวเฉาและใกล้ตายลงมากขึ้น ไม่มีใครรู้สาเหตุ และไม่มีใครกล้าออกเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบ เพราะต้องผ่านทะเลทรายแห่งความสิ้นหวัง ที่ว่ากันว่าไม่มีผู้ใดรอดชีวิตกลับมา กษัตริย์ขอร้องให้คำแก้วเดินทางไปช่วยเหลือบ้านดาวเหนือ โดยมอบหมายให้นางจันฉาย และเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านชื่อไกรทอง ซึ่งมีฝีมือในการต่อสู้ แต่ใจร้อนและขาดความอดทน ร่วมเดินทางไปด้วย คำแก้วตกลงทันที เพราะเธอเชื่อว่าทุกชีวิตสมควรได้รับโอกาส ส่วนนางจันฉายและไกรทอง แม้จะลังเล แต่ก็ยอมร่วมทางด้วยความเคารพในตัวคำแก้ว ระหว่างทางสู่บ้านดาวเหนือ ทั้งสองต้องเผชิญกับทะเลทรายแห่งความสิ้นหวังที่ร้อนระอุราวกับเตาไฟ และมีพายุทรายที่พร้อมกลืนกินทุกสิ่ง คำแก้วใช้สติปัญญาค้นหาทะเลทรายโดยสังเกตดวงดาวในยามค่ำคืน ส่วนไกรทองมักใจร้อนและอยากบุกฝ่าโดยไม่คิดหน้าหลังของการตัดสินใจ ส่วนนางจันฉายเริ่มรู้สึกท้อเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก คำแก้วจึงเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอให้ทั้งสองฟัง เกี่ยวกับวันที่เธอถูกเยาะเย้ย แต่ยังคงยืนหยัดด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น คำพูดของเธอจุดประกายความหวังในใจของทั้งสอง ทำให้พวกเขากล้าที่จะก้าวต่อไป เมื่อถึงบ้านดาวเหนือ พวกเขาพบว่าต้นไม้แห่งแสงกลายเป็นเพียงกิ่งแห้งที่ไร้ชีวิต ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อน นักเดินทางลึกลับฝากเมล็ดพันธุ์แห่งแสงไว้ให้บ้านดาวเหนือ โดยบอกว่าต้นไม้นี้จะเติบโตได้ ก็ต่อเมื่อชาวบ้านรักษาความหวังและความเชื่อมั่นในกันและกัน แต่เมื่อความโลภและความสงสัยเริ่มครอบงำ ชาวบ้านก็เริ่มละเลยต้นไม้ จนมันเหี่ยวเฉาลงทุกที คำแก้วสังเกตเห็นรอยจารึกที่โคนต้นไม้ซึ่งระบุว่า เมล็ดแห่งแสงจะฟื้นคืนได้ด้วยน้ำตาแห่งความจริงใจ เธอตระหนักว่าการจะช่วยต้นไม้ได้นั้น ชาวบ้านต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตนเอง เธอจึงชวนทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกัน และขอให้แต่ละคนเล่าถึงความเสียใจ หรือความผิดที่เก็บไว้ในใจ ชาวบ้านบางคนร้องไห้ขณะสารภาพว่าเคยขโมยของจากเพื่อนบ้าน บางคนยอมรับว่าเคยนินทาและทำให้เกิดความแตกแยก คำแก้วไกรทองและนางจันฉายก็ร่วมแบ่งปันเรื่องราวของตนเอง โดยคำแก้วเล่าถึงวันที่เธอเกือบยอมแพ้ต่อคำดูถูก ไกรทองยอมรับถึงความใจร้อนที่เคยทำร้ายผู้อื่น และนางจันฉายเล่าถึงความเย่อหยิ่งที่เคยทำให้เธอสูญเสียมิตรภาพ น้ำตาแห่งความจริงใจของทุกคนหยดลงสู่โคนต้นไม้และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ต้นไม้แห่งแสงเริ่มผลิใบสีเขียว และเปล่งแสงสว่างไสวราวกับดวงดาว ชาวบ้านโห่ร้องด้วยความดีใจ และความหวังกลับคืนสู่บ้านดาวเหนือ พวกเขาให้สัญญาว่าจะดูแลต้นไม้และรักษาความรักต่อกันและกัน เมื่อคำแก้วไกรทองและนางจันฉายเดินทางกลับเมืองหลวง กษัตริย์ทรงพระราชทานรางวัลเป็นมรดกแห่งแสง ซึ่งเป็นเครื่องประดับเล็กๆ ที่ส่องสว่างเมื่อผู้สวมใส่ทำความดี เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของความจริงใจและความหวัง คำแก้วมอบเครื่องประดับนี้ให้ไกรทองและนางจันฉาย โดยกล่าวว่า แสงที่แท้จริงอยู่ในใจของเรา และมันจะสว่างขึ้นเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น
ตั้งแต่นั้นมา บ้านดาวเหนือกลายเป็นหมู่บ้านแห่งความหวัง และเรื่องราวของคำแก้ว ไกรทอง และนางจันฉาย ถูกเล่าขานในฐานะตำนานของผู้ที่นำแสงสว่าง กลับคืนสู่หัวใจของผู้คน
หลังจากที่คำแก้ว ไกรทอง และนางจันฉาย ช่วยฟื้นฟูต้นไม้แห่งแสงที่บ้านดาวเหนือ ชื่อเสียงของทั้งสามคนแพร่กระจายไปทั่วราชอาณาจักรสยาม ราวกับสายลมที่พัดพาความหวังไปยังทุกหัวใจ ผู้คนต่างยกย่องคำแก้วในฐานะสัญลักษณ์ของความเมตตา ไกรทองในฐานะผู้ที่เรียนรู้ที่จะควบคุมใจร้อน และนางจันฉายในฐานะผู้ที่เปลี่ยนแปลงจากความเย่อหยิ่งสู่ความถ่อมตน อย่างไรก็ตาม การเดินทางของคำแก้วยังไม่สิ้นสุด เมื่อภัยคุกคามใหม่ปรากฏขึ้นในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด วันหนึ่ง ขณะที่คำแก้วกำลังช่วยชาวบ้านซ่อมแซมฝายน้ำในหมู่บ้านของเธอ มีข่าวร้ายจากดินแดนชายแดนทางทิศใต้ ชาวบ้านในหมู่บ้านสายลม ซึ่งเป็นชุมชนที่ขึ้นชื่อเรื่องการทอผ้าสวยงาม และการร้องเพลงที่ไพเราะราวสายลม เริ่มสูญเสียพลังสร้างสรรค์ของพวกเขา ชาวบ้านเล่าว่า สายลมแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นพลังที่หล่อเลี้ยงความคิดสร้างสรรค์และความสุข ได้ถูกขโมยไปโดย นางพญาลมหนาว ผู้ครอบครองปราสาทลอยฟ้าในยอดเขาแห่งเมฆหมอก ชาวบ้านที่สูญเสียสายลมนี้ กลายเป็นคนเฉยชา ไร้ซึ่งแรงบันดาลใจ และหมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยสีสัน เริ่มกลายเป็นสถานที่เงียบงัน กษัตริย์ทรงเรียกตัวคำแก้ว ไกรทอง และนางจันฉายเข้าพบ และขอให้ทั้งสามเดินทางไปยังปราสาทลอยฟ้า เพื่อทวงคืนสายลมแห่งจิตวิญญาณ คำแก้วตกลงทันที โดยกล่าวว่า หากเราสามารถคืนความสุขให้ผู้คนได้ ข้าจะไม่ยอมให้อะไรมาขวาง ไกรทองและนางจันฉาย ก็พร้อมใจร่วมเดินทาง แม้ว่าทั้งสองจะกังวล เพราะตำนานเล่าว่า นางพญาลมหนาว มีพลังควบคุมสายลมที่รุนแรง และไม่มีผู้ใดเคยกลับจากปราสาทของนางได้ การเดินทางไปยังปราสาทลอยฟ้า ต้องผ่านสะพานสายหมอก ซึ่งลอยอยู่เหนือหุบเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาที่ยากจะมองเห็น สะพานนี้โยกเยกและเปราะบาง ราวกับจะพังได้ทุกเมื่อ คำแก้วนำทีมโดยใช้สมาธิและความสงบในการก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ขณะที่ไกรทองเกือบพลาดท่าตกลงไป เมื่อความใจร้อนทำให้เขาก้าวผิดจังหวะ คำแก้วและนางจันฉายช่วยดึงเขาขึ้นมา และนางจันฉายกล่าวว่า เราจะไปถึงได้ถ้าเราไว้ใจกัน คำพูดนี้ทำให้ไกรทองสงบลง และเริ่มฟังคำแนะนำของเพื่อนมากขึ้น
เมื่อถึงปราสาทลอยฟ้า พวกเขาพบนางพญาลมหนาว นางมีรูปโฉมงดงาม แต่เย็นชาดั่งน้ำแข็ง ดวงตาคู่หนึ่งเต็มไปด้วยความเหงา นางกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่า สายลมแห่งจิตวิญญาณเป็นของข้า เพราะผู้คนไม่เคยเห็นคุณค่าของมัน พวกเขาทิ้งความฝันและความสุข เพื่อความโลภและการแข่งขัน ข้าจึงเก็บไว้ที่นี่ คำแก้วสังเกตเห็นความเศร้าในน้ำเสียงของนาง และถามว่า เหตุใดท่านจึงเก็บสายลมนี้ไว้เพียงลำพัง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการแบ่งปันมิใช่หรือ นางพญาลมหนาวหัวเราะเยาะ แต่ยอมท้าทายทั้งสามให้พิสูจน์ว่า ผู้คนสมควรได้รับสายลมแห่งจิตวิญญาณคืนไป นางสร้างบททดสอบ โดยให้ทั้งสามคนสร้างบางสิ่งจากใจ เพื่อแสดงถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ คำแก้ว ร้องเพลงที่แต่งจากใจ เกี่ยวกับความรักและความหวังที่เธอมีต่อผู้อื่น นางจันฉาย ทอผ้าผืนเล็กๆ ที่มีลวดลายเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงของตนเอง ส่วนไกรทอง แกะสลักรูปปั้นไม้เล็กๆ ที่แสดงถึงความกล้าหาญที่มาพร้อมความอ่อนโยน ผลงานของทั้งสามเต็มไปด้วยความจริงใจและความรู้สึก จนทำให้นางพญาลมหนาวประทับใจ นางพญาลมหนาวเผยว่า เธอเก็บสายลมไว้เพราะเคยถูกมนุษย์หักหลัง เธอจึงสูญเสียความเชื่อมั่นในความดีของผู้คน คำแก้วกล่าวว่า ความผิดพลาดของบางคนมิได้หมายความว่าทุกคนจะทำเช่นนั้น หากท่านให้โอกาส ผู้เขาจะแสดงให้เห็นถึงความดีงาม นางพญาลมหนาวซาบซึ้งในคำพูดนี้ จึงยอมปล่อยสายลมแห่งจิตวิญญาณคืนสู่หมู่บ้านสายลม พร้อมมอบพัดแห่งสายลมให้คำแก้ว เป็นเครื่องมือที่สามารถเรียกสายลมแห่งความสุข ได้เมื่อใดที่ผู้คนสูญเสียแรงบันดาลใจ เมื่อทั้งสามกลับไปยังหมู่บ้านสายลม สายลมแห่งจิตวิญญาณพัดพาความมีชีวิตชีวากลับคืนมา ชาวบ้านเริ่มร้องเพลง ทอผ้า และสร้างสรรค์งานศิลปะที่สวยงามอีกครั้ง พวกเขาขอบคุณคำแก้ว ไกรทองและนางจันฉาย ที่นำความสุขกลับมา และสัญญาจะรักษาความคิดสร้างสรรค์และความรักต่อกันไว้ คำแก้วมอบพัดแห่งสายลมให้ชาวบ้าน โดยบอกว่า จงใช้มันเมื่อใจของท่านอ่อนแอ และจงแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นเสมอ ในตอนสุดท้ายของนิทาน คำแก้ว ไกรทองและนางจันฉาย เดินทางไปยังหมู่บ้านสายลม เพื่อทวงคืนสายลมแห่งจิตวิญญาณ ที่นางพญาลมหนาวขโมยไป ทำให้ชาวบ้านสูญเสียความคิดสร้างสรรค์และความสุข พวกเขาต้องเผชิญบททดสอบบนสะพานสายหมอก และในปราสาทลอยฟ้า โดยใช้ความสามัคคี และความจริงใจเอาชนะความท้าทาย คำแก้ว ร้องเพลงจากใจ นางจันฉายทอผ้าที่เล่าถึงการเปลี่ยนแปลงของตน ส่วนไกรทอง แกะสลักรูปปั้นไม้เล็กๆ ที่แสดงถึงความกล้าหาญที่มาพร้อมความอ่อนโยน ผลงานของทั้งสามทำให้นางพญาลมหนาวประทับใจ และยอมคืนสายลมแห่งจิตวิญญาณ พร้อมมอบพัดแห่งสายลมให้คำแก้ว เมื่อสายลมแห่งจิตวิญญาณกลับคืนสู่หมู่บ้านสายลม ชาวบ้านฟื้นคืนความสุขและความคิดสร้างสรรค์ เริ่มร้องเพลงและทอผ้าสวยงามอีกครั้ง คำแก้ว มอบพัดแห่งสายลมให้ชาวบ้าน เพื่อใช้เตือนใจในยามที่สูญเสียแรงบันดาลใจ และสอนให้พวกเขาแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น หมู่บ้านสายลมกลายเป็นศูนย์กลางแห่งศิลปะและความสุข และเรื่องราวของคำแก้ว ไกรทอง และนางจันฉาย กลายเป็นตำนานที่เล่าขานถึงพลังแห่งความจริงใจ ความคิดสร้างสรรค์ และความเชื่อมั่นในกันและกัน